ครับวันนี้นะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์กับเวโปรตีนบูเบลีนของพี่นะครับให้กับแฟนๆที่แบบดูผ่านทางช้อปปี้ไลฟ์อยู่นะครับใช่ครับยั่สิ่งดีฮะแพนจัดจิตเพื่ออะไรกับชิมพีด้วยไหมคะจริงๆตอนนี้มีเป็นแพลนทำพวกร้านอาหารกับ u ับแอนด์ร a u อร n t มากกว่าครับใช่ครับอย่างเครื่องเครื่อไหนที่เราใช้บ่อยในชิมพี่เลย มาถึงเวลาที่ช้อปปิ้งเหรอโอ้โหพี่ซื้อแทบทุกชนิดเลยตั้งแต่ที่เปิดขวดผ้าอ้อมลูกผ้าห่มผ้าขนหนูโต๊ะโซฟาพัดลมคือทุกอย่างซื้อในช้อปปี้หมดเลยใช่ครับก็สำหรับใครก็ตามที่ยังไม่เคยนะครับได้ลองช้อปปี้งออนไลน์นะครับคุณจะรู้ว่ามันเปิดประสบการณ์มาก นะครับเพราะว่าตัวผมคนนึงแหละที่แต่ก่อนชอบเดินช้อปปิ้งแต่พอมารู้จักกับการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านช้อปปีแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไปไหนเลยยิ่งก่อนนอนเนี่ยนะครับกิจวัตรประจําวันคือไม่ว่าจะของเล่นลูกนะครับของใช้ตัวเองของใช้ในบ้านซื้อจากช้อปปี้ได้หมดนะครับก็ลองดูครับมันสะดวกสบายมากจริงๆรครับชีวิตครอบครัวเลยครัก็เลี้ยงลูกครับผมตอนนี้พี่ก็โฟกัสไปทางไทก้า อา玛แล้วก็บิสเนสของตัวเองใช่จัดเต็มช่วงนี้จัดเต็มในในแง่ของเรากับอยู่เพียร์วนที่เป็นสร้างบุญบุญคุณก็มันก็ค่อยๆนะใช่ก็เออเรียกว่าตอนเนี้ยต่างคนก็อยากทำอะไรก็ก็ทำไปคือมันไม่เกี่ยวกันละเออมันเกี่ยวกันแค่เป็นเป็นพ่อกับแม่ของไทก้าแค่นั้นเองใช่ จริงๆก็ไม่ยากนะถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่ได้ทะเลาะก,กันมันไม่มีอะไรยากเลยแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่คุ้นไม่ชินมากกว่าไม่คุ้นไม่ชินแต่ก็ใกล้จะชินละเพราะมันก็นานพอมควรละใช่ครับช่วงนั้นมันมีเซ่หไ,มไหมคะ,ะัีเซ่จ้าเซ่เหรอฮะเอ่อก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะเออเออเออมีเออเออไปแวบบหนึ่งใช่ อ่ะเห,เเหเรอ,อว,วนลูปกับมาเรื่องเดิมอีกแล้วคือไอสาเหตุเนี่ยมันไม่มีเลยพี่ก็เคยบอกไปแล้วนะแต่ถ้าอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆจริงๆมันแทบไม่มีคําตอบเลยผมเคยนั่งคิดนะว่าเออถ้าเกิดใครเป็นแฟนบอลแมนยูจะรู้ว่าแมทที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยแมนยู U, แพ้วอตฟอร์ด4-0เพราะอะไรพวกคุณตอบได้ไหมครับตอบไม่ได้ชีวิต คู่ของผมก็เหมือนกันคือเราจะไปโทษไอรโรนันโดเหรอไม่ใช่หรือโกวะถึงได้แพ้ไป4-0หรือผู้จัดก,การทีมคือมันมีหลายองค์ประกอบมากในกิจกรรมที่มันเป็นหมู่คณะแบบเนี้ยครอบครัวก็คล้ายๆกันคือแบบมันตอบไม่ได้จริงๆว่าไอความผิดพลาดนั้นมันมาจากตรงไหนอถ้าเปรียบเทียบเป็นฟุตบอลแบตนั้นเนี่ยก็นั่นแ่ะเขาแพ้ไปก็เราก็ไม่รู้ว่าสรุปพลาดที่ใครแล้วก็ไม่สามารถไปโทษได้ด้วยนะว่า เอ้ยโกโกเล่นไม่เกง่งหรือไม่ใช่เขาทําเต็มที่เขาแล้วหรือโรเันโดเอ่อไม่ฟิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราไปโทษอะไรไม่ได้เลยแต่มวลรวมมันจบออกมาตรงนั้นมันก็ต้องยอมรับสภาพน้ําใจนักกีฬาตรงนั้นอย่างเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยครับคนมักจะมองอ่าคนมักจะไม่เข้าข้างฝ่ายชารครับผม,มอาจจะมองว่าเราแบบไปไปทีมเราทู้หรืออะไรยังอะไรยังไม่สิ้นทายอะไรประมาณนี้ทีมโอ้ยเอ่อ ถ้ามองว่าเจ้าชู้เหรอโอ้ผมนี่ระดับพระแล้วนะจริงๆตั้งแต่แต่งงานนี่ผมนี่คือระดับเลเวลเป็นพระแล้วนะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือโสดแล้วหลังจากนี้จะกลับไปเป็นแบดบอยเนี่ยผมมีคอนเซปต์เลยคือกูกลับมาแล้วนะครับก็คือชัดเจนนะครับว่าเออจะทำในสิ่งที่ทำได้ในเมื่อ,อ,อมีโอกาสแล้วก็อเอาให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องกักใช่คนที่ใสคอมเมนต์นี่มันจะคอมเตใจเราจริงจริงมีแต่คนให้กําลังใจนะนะครับแต่ว่าอาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่แบบก็เหมือนพวกหนูแหละคือเฮ้ hey, เลิกกันเพราะอะไรวะคือเรามาอ่านเออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเออคือเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปได้ว่ามันเพราะอะไรอะ่ะเออแต่มันเป็นการตกลงกันว่าเออให้ตรงนี้มันสวยสุดนะมุมนี้มันสวยสุด เรายังแบบยิ้มให้กันทุกวันใช่มันมันมันผ่านมาได้ด้วยดีใช่วันเวลากันารฝึกพ่อแม่แล่ะครับตกลงกันเรียบร้อยใช่ใช่คนละครึ่งเลยคนละครึ่งเลยแล้วก็เดี๋ยวไทก้าก็จะเข้าโรงเรียนแล้วครับมกรานี้ก็ก็จะง่ายขึ้นน้องๆดูเข้าใจนะครับกับการแบบยศไปสู่พุ่พ่อคุณแม่วันนี้วันนั้นอะไรอืมผมว่ามันเป็นจังหวะพอดีนะ จังหวะที่แบบว่าตอนที่เขาเด็กๆอะ่ะเขาจะแบบนอนกับแม่อแบบมาจะไม่มีควบผมเข้าไปด้วยผมจะนอนหน้าห้องน้ำไอตอนนั้นน่ะเพราะว่าผมอะ่ะเวนผมเลี้ยงไทก้าเนี่ยคือหกโมงเช้าถ้าผมต้องมาอยู่ในห้องที่เขาร้องไห้ทั้งคืนน่ะพอถึงเวนผมหกโมงเช้าผมเลี้ยงไม่ไหวเพราะว่าแม่เขาจะมารับช่วงตอนบ่ายโมงเพราะนั้นผมถ้าผมไม่ได้นอนอ่ะผมไม่ไหว ผมก็จะไปนอนหน้าห้องน้ําเพราะฉะนั้นลูกก็จะเรียนรู้ว่าเวลานอนก็จะนอนกับใครคนใดคนนึงอ่าใช,ใช่ใช่ใช่ตอนนี้นิวก็ยังอยู่ที่บ้าน,แต,นาาแต่เขาอ่ะมีซื้อคอนโดกับเตรียมสร้างบ้านที่บ้านคุณพ่อเขาไว้ล้อะอกไปแบ้าใใ,ใช่ครับผมก็อยากกันแล้วมันก็ต้องห่างกันมันเป็นธรรมดา คือมันจะมาติดกันไม่ได้แล้วอ่ามันคือมันจะมาพ่วงกันก็คือเรื่องลูกเท่านั้นแต่ชีวิตใครก็คือก็ต้องดําเนินต่อไปถ้าสมมติการเลี้ยงลูกก็ต้องแบ่งกันใหม่ไม่ต้องแบ่งกันใหม่หรอกก็เราแบ่งกันแล้วไงใช่เพราะว่าบ้านนิวกับบ้านพี่มันใกล้กันมากใช่ไหมครับแล้วเวลาไปโรงเรียนเนี้ยก็ไปส่งด้วยกันอ่อแล้วก็กลับก็ไปรับด้วยกันใช่แต่เพียงแต่ว่าพอกลับมาแล้วเขาก็อยู่บ้านเขาผมก็อยู่บ้านผม ชว่วงเวลาที่ผ่านมาการทำหน้าที่เป็นพ่อกับแม่มมกับเที่ยบกับตอนที่เป็นสามีภรรยามันที่แบบต่างๆทครับหมายถึงยังไงนะหมายว่าแบบว่าพอเป็นพ่อกับแม่ในสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วกับตอนที่ตอนที่เราเป็นแฟนเป็นภรรยากับสามีความนี้เป็นแค่พ่อกับแม่นะมันการทำน้าที่การต่างๆมันเส่งกันไหมความรู้สึกการต้องคุยการการศึกษาการอือมอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเลยคือแต่ก่อนพี่จะ อไม่ค่อยมีปากเสียงแต่แบบไม่รู้อ่ะก็คือตามใจเขาอ่ะแต่ตอนเนี้ยคือพี่ก็จะเลี้ยงในสไตล์พี่ใช่คือมันก็แฟร์ฟรใช่แล้วการกองแงก็จะมากขึ้นหมายถึงใครกองแงย์ไม่นะไทก้าก็จะรู้ว่าพ่อเป็นยังไงคือถ้าเป็นในอดีตอ่ะไทก้า อาจจะรู้ว่าพ่อเขาอาจจะเป็นคนนุ่มนิ่มด้วยซ้ำเข้าใจปะจ,จะรู้สึกว่าเออคุณพ่อเพชรจ้าจะเป็นคุณพ่อที่แบบนุ่มนิ่มอ่อนโยนอ่าแต่จริงๆอ่ะพ่อเป็นสายแบบเถื่อน <laughs> แต่พ่อก็พ่อไม่เคยแสดงออกมา <F> ใช่แต่หลังจากเนี้ยก็คือเขาก็จะโตมากับพ่อที่เป็นเป็นพ่อเขาจริงๆใช่ ไม่นะเพราะว่าพี่ก็หยอดหยอดให้ตลอดนะหยอดให้เล่นรถเล่นมอไซค์เล่นของเล่นผู้ชายพูดกับเขาก็แบบอ่ะแมนแมนอ่ะแมนแมนใช่ใช่เมื่อกี้บอกว่ากูกลับมาแล้วใช่เข้ามาเข้ามาหรือยังฮะอะไรนะฮะมีเข้ามาหรือยังอก๋อกูกลับมาแล้วเหรอไม่มีหมายถึงว่าไม่ได้เรื่องผู้หญิงแต่หมายถึงว่าแบบกลับมาสู่วงการแล้วอ่เพราะตอนนั้นก็คือ เลี้ยงลูกก็พยายามที่จะแบบไปทําธุรกิจอื่นเพื่อที่จะไม่ค่อยมารับงานในวงการานึกออกไหมเพราะบอกว่าอยากจะโฟกัสแบบบริหารบิสเนสเราอ,อยู่ที่บ้านได้ทํา YouTube อยู่ที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดไปถ่ายละครถ่ายทีวีอะไรเงี้ยบางทีมันกินเวลาทั้งวันมไม่สามารถทําได้แต่ตอนนี้ไทก้าเข้าโรงเรียนพี่ก็สามารถรับงานได้ละ กลับมาแล้วาหมายนี่คือในวงการบันเทิงวงการบันเทิงแล้วก็วงการบันเทิงนี่หมายถึงทุกอย่างที่มีเรื่องบันเทิงเลยนะฮะคือทุกที่ที่มีเรื่องบันเทิงผมมาไปได้หมดแล้วใช่แต่ก่อนคือไม่ได้ไปเลยใช่แต่สาวๆยังไม่มายังไม่มาแต่จริงๆผมไม่ทั้งคิดดูผมก็คงไม่มีเวลาให้หรอกถ้าเกิดมีสาวๆเข้ามานะเพราะว่าคำนวณละชีวิตช่วงที่เราตื่นไม่ใช่นอนเนี่ยผมมีประมาณ9ชั่วโมง เออก้ททางานตีให้เลยทางานน้อยๆเลยสามชั่วโมงเหลือหกลูกกินข้าวสองมื้ออีกสองชั่วโมงเ <c oughs> หลือสี่เล่นฟิตเนสอีกสองชั่วโมง <c oughs> ไปดูแม่อีกครึ่งชั่วโมง <c oughs> นัน่นแหะหมดแล้วจร <c oughs> ิงๆถ้าจะเปิดใจให้ชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่งนะใช้เวลานานเลยรอ <c oughs> บเราโอ้พูดไปเหมือนขี้โม้บอ่ไม่รู้นะ <c oughs> แต่คือผมไม่อยากมีแล้วผมไม่อยากมีแล้วใช่ผมผมไม่อยากมีไม่อยากมีครอบครัวแล้วใช่ไม่อยากมีแล้ว แต่แต่ยังอื่นแค่ว่ากันแต่ถ้าแต่ถ้าแบบมีคนมาคุยให้แบบสดชื่นอย่างเงี้ยหรอเออเออเอาเอ้าถ้ามีคุยแล้วสดชื่นอไม่แต่งาไมุ่มัดไม่เป็นข้อามไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือไม่เอาแล้วคือผมรู้ว่าชีวิตคู่อ่ะมันยากยากนะมันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอะว่าฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วมันก็อ่าเป็นอันนาเอลซ่าออกมาสวยหรูแบบเออมัน เออมันไม่มีว่ะเออหรืออาจจะมีแต่คู่อื่น mm hmm. คู่อื่นที่เขาแบบว่าเคมีตรงกันจริงๆอะไรเงี้ยเอ,อ่อเข็ดไหมไม่เข็ดนะเพราะว่าน้องนิวเขาก็เป็นแบบผู้หญิงที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอ mm hmm. แล้วก็เป็นเป็นแม่ที่ดีที่สุดนั mm hmm. ้นไม่เข็ดแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ย mm hmm. เราจัวใครมาสักคนหนึ่งแล้วจะอยู่กันแบบโดยไม่ทะเลาะก,กันเลยเนะี่ยมันยาก mm hmm. เออก็แล้วก,วก็ขี้เกียจขี้เกียจทะเลาะก,กับคนอื่น ยากใช่ปลอมไอจีใช่ปลอมไอจีอ๋อไอจีปลอมโอ้ไอนี้มันกลับมาก่อนผมอีกนะคือไอเควินยังเนี่ยคือมีหลายอันมากแล้วไม่ได้แบบไปโกงอะไรคนอื่นนะไอคนเนี้ยที่เอฟซมาฟ้องผมอ่ะชอบไปจีบผู้หญิงชอบไปจีบผู้หญิงแล้วก็ไปยืมเงินผู้หญิงใช่ เนี่ยเขาทํากับเหยื่อหลายคนมากคือ<บ>มีคน<บ>ไดเล็กมหาผมเยอะมากกับคนไทยเหรอคะเขาไปหลอกหลอกทั้งคนไทยคนอินโดฟิลิปปินแบบเยอะและได้ตังค์ไปเยอะมากด้วยเชื่อด้วยใช่ชื่อว่าเป็นผมใช้เขาใช้ชื่อว่าเควินแต่ว่าใช้หน้าพี่เป็นใใช่ใช้หน้าหน้าผมแล้วก็เป็นลูกด้วยนะ <c oughs> ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะการที่เรามีลูกติดเอามันมีสเสน่ห์เหรอวะเหรอวะทำไมต้องเอาเอารูปเราที่อุ้มลูกไปหลอกผู้หญิงด้วยวะ นี่ออกมาทำไมไม่เอารูปเราเดี่ยวๆไปหลอกวะอะไรเงี้ยเราก็ไม่เก็ตตรงนี้เหมือนกันจัดการยังไงครับพี่ปุตคือผมถามกับคนที่เดือดร้อนเขาบอกเขาปิดไอจีหนีไปละแต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่ผมอ่ะแจ้งรีพอร์ตไปทางสแกมหลายครั้งละหลายหลายหลายไอจีละเขาก็ไปไปแล้วก็หายไปไปลบอันนู้นสร้างอันใหม่อะไรเง,งี้ยอยากมีความรู้สึกว่าจ,จับให้ได้จับตัวเลยคือเขาเป็นคนต่างชาตินะ ใช่เราก็ทําอะไรไม่ได้นอกจากประจานเขาผ่านอินสตาแกรมเราใช่ก็คือแจ้งแบบเตือนภัยไปละกันใช่ใช่เราเตือนผ่านอินสตาแกรมเราแล้วก็ส่งรีพอร์ตไปทางอ่าินสตาแกรมที่ต่างประเทศนะครับกลับไปอีก็รรีพอ์ตต่อไปกก็ลับใช่ทําอะไรไม่ได้จริงๆโออเเคคครรรรัับบบียย้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ